ครับนี่วันนี้เราจะมาเสนอนะครับสเปรย์ล้างโซ่กันนี่ดูให้ดูสภาพก่อน ขั้นตอนนะครับ นี่เรา ฉีดเข้าไป เป็นบล็อกๆนะครับเราฉีดในตำแหน่งที่โซ่อยู่ข้างล่างนะครับฉีดเข้าไปแล้วก็ลูบ นะครับค่อยๆทำไปนะครับนี่เป็น บล็อกอันนี้เคลอะค่อนข้างเคลอะมากนะครับฉีดเยอะหน่อย นะครับ ไม่ต้องถอดโซ่มานะครับ แต่เราพยายามฉีดในตำแหน่งที่มันอยู่ด้านล่างมันจะได้ไม่ต้องโดนเฟรมนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องโดนสติ๊กเกอร์โดนสีจะลอกหรือเปล่านี่ดูนะครับ มันจะค่อยๆใสขึ้นแต่ถ้าเป็นสนิมก็อีกเคสหนึ่งนะครับก็ จะช่วยอะไรไม่ได้แล้ว แค่ว่าช่วยให้มันสะอาดขึ้นได้เฉยๆถ้าเป็นสนิม แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องถึงกับเปลี่ยนโซ่ แต่อันนี้โอเคเคลอะใช้ได้อยู่นะครับ ค่อยๆลูบไป ลูบไป นะครับนี่ เห็นไหมครับใส นี่ดูสภาพยังไม่ล้างนะครับ นะครับ สุดยอดนะครับนี่ใสๆ แล้วเราก็หล่อลื่นอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นอันใช้ได้ละง่ายๆนะครับลองไปทำดูกัน